วันนี้มาเพชรเกษม 81 ข่าวลือหนาหูเหลือเกินว่าเฮียกวงเนี่ยเลิกคบกับลำยอง มาคบกับลำยง แล้วเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อกวงลูกชิ้นปลา เอกลักษณ์ร้านนี้เขามีปลาสดครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวด้วย เดี๋ยวต้องเข้าไปชิมซะหน่อยแล้ว ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย โอ้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ลำยงใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ต้อยค่ะ
ตกลงนี่ไม่ใช่ร้านเฮียกวงผัวลำยองใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ร้านเนี้ยกวงลูกชิ้นปลาเย็นตาโฟเขาอร่อยมากพิเศษกว่าร้านอื่นคือมี
เนื้อปลา มีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวให้ด้วยค่ะ
โอ้แต่ว่ายืนตรงนี้เนี่ยน้ำซุปเนี่ยหอมเหลือเกินเคล็ดลับคืออะไรใครๆก็ติดใจมากินกันเยอะแยะเลยอ่ะ
อ๋อ ค่ะ พี่เลือกใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปน้ำใสมาปรุงค่ะ เพราะสะดวกดี แค่เทซองใช้ได้เลยประหยัดเวลาไม่ต้องต้มกระดูกหรือเครื่องเทศอื่น ได้รสชาติหอมอร่อยมาแต่ไกลจนลูกค้าติดใจ ที่สำคัญก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านไม่ได้ใส่แค่ลูกชิ้นนะ ยังมีเนื้อปลาสดๆ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มให้ด้วย เส้นใหญ่ของเราก็จะเล็กกว่าที่อื่น เวลาทานก็จะเข้าน้ำเข้าเนื้อด้วยค่ะคุณตี
มาชิมได้นะครับกวงลูกชิ้นปลาเย็นตาโฟเขาอร่อยมีเนื้อปลาสดน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวด้วยมาได้ที่
ซอยเพชรเกษม 81 หมู่บ้านพงศรีชัย 4 นะคะ เปิดเวลา 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มีนะครับผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยมอบไว้ใช้ปรุงก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆจะได้กิจการรุ่งเรืองขายดีมีกำไรนะครับ สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด